ขอกราบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์และก็เพื่อนสาธมิกทั้งหลายเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการ ธรรมะใช้หนี้กรรมวันนี้รายการมาพบกับท่านผู้ชม พอมาพบและนึกถึงอติติโข จะเวเรนะหรือจะเวเรจะเวรา คนแข็งกระด้าง ก็มีเวร แค่คนแข็งกระด้างก็มีเวรท่านผู้ชม ไอ้ที่มีเวรเนี่ยมีเวรมีภัยมีกรรมมีอะไรต่ออะไรเนี่ย เอ๊ะก็งงว่าเอ๊ะทำไมคน คนแข็งกระด้างกลับมีเวรมีภัยได้วันนี้ก็เลยมาสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์ ชำนาญก่อนที่จะท่านผู้ชมไปพบกับท่านอาจารย์ พระครูวินัยทรศิรวิทย์ปุญญศรีโกอันนั้นก็แนวของอาจารย์ศิรวิทย์วันนี้เรามีทั้งสามรูปส่วนอาจารย์ศิรวิทย์นี่เดี๋ยว หลังจากพบกับพวกเราสักสิบนาทีแล้วก็อาจารย์ศิรวิทย์ต่อกันแล้วกันอาจารย์
ครับ
คนที่ว่าแข็งกระด้างเนี่ยมันมีเวรเนี่ยอยากจะมาร่วม
อืม
คุยกับท่านผู้ชมด้วย เผื่อท่านผู้ชมก็ก็คุยแล้วก็นึกดูในสภาวะของบ้านโยมด้วยว่าเออ คนแข็งกระด้างลูกหลานฉันทำไมมันก็มีเวรประกอบสัมมาอาชีพก็ไม่ค่อยรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเกี่ยวเนื่องไหมกับ
หนึ่งก็ในเรื่องของ
อืม
คนหัวแข็งจะสอนยาก
อ๋อสอนยากคนหัวแข็ง
ครับ
ถ้าแข็งทางธรรมะนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมอาจารย์
คนมือ อ๋อหัวแข็งหมายถึงดื้อรั้น
อ๋อดื้อรั้นผู้ใหญ่อ๋อท่านผู้ชมเป็นอย่างนั้นไป
บอกไม่ได้สอนไม่ได้ อย่างที่สองคือใจแข็ง
อืม
ทำบาปทำกรรมไม่ละอายจิตใจเลย
อืม
นี่คือแล้วก็คน
ไม่เกรงกลัวผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมพวกนี้
ครับหนึ่งไม่เกรงกลัวผู้ใหญ่คือสอนยากสองก็คือ จิตใจแข็งกระด้างทำบาปทำกรรมไม่สะทกสะท้าน
อืม โอ
เห็นไหมบางคนนี่เขาจับ้ได้ว่าข้า ข้าเป็นฆาตกรเอาไปนั่นมันยังนั่งเฉยเลย
นั่งเฉยอันนี้เรียกแข็งอ๋อแข็งกระด้าง
นั่งยิ้มเลย เออจิตใจมันแข็งครับพวกนี้
พวกแข็งกระด้างเนี่ยทำบาปทำกรรมโดยไม่สะทกสะท้านเลยใช่ไหม
ครับผมอันนี้น่ากลัว
เฉยเลยโอ้อันนี้น่ากลัวแล้วคน
ครับ ปาดคอคนได้อย่างสบายใจอย่างเงี้ย
แล้วคนไม่ค่อยพูดด้วยนะพวกนี้นะ
โอ้
มันแข็งกระด้าง
มันแข็งในไง
โอ
อ่ามัน้แข็งจากจิตจากใจคือหยาบคายเนี่ยพวกนี้นะคือแล้วก็คนมือแข็งไม่น่ารัก
อืม
นะ
อ๋อพวกแข็งกระด้างไม่อ๋อไม่น่ารักอีกต่างหาก
ไม่รู้จักไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เคารพใครเลยไม่เคารพพ่อไม่เคารพแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่ไหว้ใครทั้งนั้นแหละ
อื
อันนี้คือนี่มือแข็ง
ม อืม
แต่คนที่จะ
แข็งและกระด้างด้วยมันกระด้างนะมันยังไงกระด้าง
อ๋อ กระด้างหมายถึง
กระด้างถือตัวหรือกระด้างมัน มันคู่กันเลยป่ะแข็งกระด้าง
ครับมันมันจะอยู่ด้วยกัน คือความแข็งกระด้างคือไม่อ่อนน้อมถ่อมตนจิตใจก็แข็งมารยาทก็แข็ง
อ๋อ
พูดจาก็แข็งแข็ง หยาบคาย
อ๋อหยาบคายอ๋อพวกนี้เนี่ยเอออาจารย์มาเป็นตรงนี้เนี่ยผมนึกถึงสุภาษิตอันหนึ่งที่ว่าตะโมตะมะปรายโนมืดมามืดกลับ
ครับ ว่า อืม ครับ
แบบนี้เนี่ย แม้ทิ้งร่างวางขันไปก็น่าจะไปทุกขติใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็ไปเจอของแข็งไง ไปเจอหอกมั่งเหลามั่ง
อ๋อ อ๋อหอกทิ่มแทง
ครับผม ไปเจอของแข็งนะพวกแข็งแข็งเนี่ย
อ๋อ อืมอืมอืม
ต้องไปเจอยมบาลนายนิรยาบาลกับทุบเอานั่นน่ะ
อ๋อแม้ก็แม้ถ้าไปติดคุกก็ไปเจอพวก
อันนี้คือ
พวกอะไรนะที่ถือตะบอง
ครับพวกคู่คุม
พวกผู้คุมใช่ไหม
ครับผม
ครูผู้คุมถือตะบองถือด้ามปืนทุบแล้วทุบอีก
ครับก็ยังไปอยู่ในกรงแข็งแข็งห้องแข็งแข็งกำแพงแข็งแข็ง
อ๋อกำแพงแข็งแข็ง
อ๋อ ครับออกไม่ได้เดี๋ยวมันจะทุบออกถ้าอ่อนๆไอ้พวกนี้ต้องอยู่ที่แข็งแข็ง
อ๋ออยู่แข็งแข็งโอ้โหนี่น่าคิดเลย
นอนก็นอนพื้นแข็งแข็ง
อืม
หมอนก็ไม่มี <laughs> ครับ
อ๋อหมอนก็ไม่มีเออใช่ในในในคุกไม่มีหมอน
ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้
อืมนอนดีก็ไม่ได้เขาให้อยู่แบบทุกข์ทรมาน
ครับ นั่นคือคนแข็ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องอ่อนนะหนึ่งคือหัวอ่อนบอกง่ายสอนง่ายสองหลังอ่อนเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่รู้จักเคารพ
อืม อ๋อหลังหลังอ่อนด้วย
รู้จัก ครับผมเข่าอ่อนรู้จักคานเวลานั้นนะ
คลานอ๋อ
แล้วก็มืออ่อนเนี่ยนี่คือ
มืออ่อน
มันเป็นเสน่ห์
มืออ่อนขาอ่อนหลังอ่อน
ครับหัวอ่อน
หัวอ่อนด้วยอ๋อ
แต่แต่ปัญญาไม่อ่อนนะ
อ๋อปัญญาไม่อ๋อปัญญานี่แข็ง
ครับ
ปัญญาปัญญาเขาเรียกเฉียบแหลม
อันนั้นไม่ใช่ ครับผม
เหมือนเข็มเลย
ครับ
อ๋อท่านผู้ชม
นี่คือหมายถึงว่าคนเรานี่ ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
ก็เลยอ่อนน้อมความกายจิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชนผู้คนสรรเสริญ
อืม
กระด้างถือดีไม่มีจำเริญน่ารักและเกินอ่อนน้อมถ่อมตน
อ๋อ
นี่คืออ่อนน้อมถ่อมตน
ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนสวัสดีครับ
ครับผม เจอใครก็ยกมือไหว้เจอครูก็สวัสดีครับเจอพระสงฆ์ก็สวัสดีครับเจอพ่อแม่ก็สวัสดีครับ
อ๋อ อืมอืม แบบนี้เจริญไหม
โอ้เจริญสิครับ
อืม
อย่างน้อยก็คนแม้ไม่รู้จักแต่เห็นกิริยามารยาทโอ้เขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จัก กราบรู้จักไหว้ลูกใครเนี่ย
อื
น่ารักจังพ่อแม่คงสอนมาดี
มถามถึงถึงถึงพ่อแม่เลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อถามถึงพ่อแม่ยังไม่พอถามว่าจบจากโรงเรียนไหน
อืมครูบาอาจารย์ก็ได้หน้าได้ตาโอ้สอนมาดีแต่ถ้าไม่ดีก็ตรงกันข้ามเหมือนกันนะ
อืมอืม อืมเป็นยังไง
ถามหาพ่อหาแม่เหมือนกัน ลูกใครวะ
อ๋อพ่อแม่สอนยังไง
<laughs> ลูกใครพ่อแม่ไม่สั่ง
อ๋อไม่สั่งไม่สอนโอ้
ครับผม
นี่ก็น่าคิดท่านผู้ชม ก็รายการพวกเราที่มานำเสนออย่างนี้ก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ตระหนักแล้วก็ได้สังเกตถ้าลูกหลานเราแต่เล็กๆไม่ค่อยอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ก็ทำให้เขาดูอยู่ให้เขาเห็นทำให้เป็นดูก็แล้วกันว่าไหว้พระอย่างไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไหว้พระต้องอ่า อะไรอะ วันทาใช่ไหม
อัญชลีวันทา
อัญชลีวันทาอภิวาท
ครับ
ลงตรงไหนตรงไหนให้ให้ให้อ่อนน้อมถ่อมตนมีคนเขาบอกว่าอะไรนะ
ว่ายังไง
อัญชลีใช่ไหม
ครับ
แล้ววันทามันเกี่ยวอะไรอาจารย์กับปากกับหน้าผากเนี่ยอาจารย์เล่าให้โยมฟังหน่อย
อ๋อมันเป็น มันเป็นระดับ
จมูกเนี่ยนะปากหน้าจมูกแล้วก็หน้าผากมันมองถึงอะไรโยมอาจจะ
ครับ ไหว้
บางคนอาจจะยังไม่ทราบอ่ะ
ไหว้พระ
อืมไหว้พระ
หัวแม่มืออยู่ตรงคิ้วนิ้วชี้ตีนหน้าผากนี่ไหว้พระตรงนี้
เออ ไหว้พระนะ
ครับ
อ๋อไหว้พระไว้อย่างนี้เอาเดี๋ยวดูดูก่อนท่านผู้ชมอันนี้ดูอย่างนี้นะ
ครับ ครับเอาสิริมงคลใส่ใส่หัวใส่ตัว
ไหว้พระ อ๋อใส่ใส่ตรงนี้
ครับ
ตรงตาและศีรษะ
ครับตรงหัวแม่มืออยู่ตรงคิ้วนิ้วชี้ตีนหน้าผากครับ
ทีนี้พอ เออ แล้วแล้วตรงหัวแม่มืออยู่ตรงจมูกไง
ตรงจมูกนี่
อืม
ตรงนี้ไหว้พ่อแม่พ่อแม่ให้ลมหายใจ
อ๋อไหว้พ่อแม่อ๋อปากล่ะ
อันนี้ครูบาอาจารย์สั่งสอน
อ๋อสั่งสอนแต่หน้าอกอ่ะ
อันนี้รับไหว้หรือไหว้คนเสมอกัน
อ๋อรับไหว้เพื่อนเพื่อนกันอ๋อ
ครับผมหรือว่าผู้ใหญ่รับไหว้เด็กนะครับ
เออเห็นไหมนี่อ่อนน้อมถ่อมตน
มันเป็นมารยาท
อาจารย์พูดถึงอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะผมนึกถึง รวงข้าวเนาะ
ครับผม
รวงข้าวที่มีเม็ดข้าวเยอะๆเนี่ยมันจะอ่อนนะ
ครับ
แล้วเราเอามาเป็นเม็ดข้าวเปลือกข้าวสาร
กินได้
ข้าวสุกต่อไปแต่ถ้าชี้ดิ่งอย่างเงี้ยข้าวลีบ
มีประโยชน์ อ๋อไม่มีเม็ดใน
เออวัว
ไม่ได้ประโยชน์
วัวควายยังไม่กินเลยมันแข็ง
ครับ
เออมันตรงกันนะอาจารย์ก็แข็งกระด้างเนี่ยโอ้แม่เสียดาย
ครับผม อืม ดูยอดไม้คือยอดไม้นี่สุดยอดนี่คืออ่อนนะยอดคนก็พึงอ่อนนะ
อืม อ่า
ยอดไม้ยังอ่อนเลย มันถึงจะอยู่สุดยอดได้
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมเห็นยอดไม้ไหม
ยอดไม้แม่ท่านผู้ฟัง
ที่อยู่สุดสูงสุดนี่อันสูงสุดคืออันที่อ่อนนะยอดอ่อนนะครับ
อืม
แต่ถ้ายอดคนเนี่ยมันต้องรู้จักอ่อนน้อมนั่นถึงจะอยู่ได้
อ่อนน้อมถ่อมตนโอ้สาธุเลยแม่อาจารย์พวกเราไม่พอนะต้องไปฟังอาจารย์พระครูวินัยธรศิรวิทย์ ท่านบรรยายไว้เอาท่านผู้ชมพวกเราท่านนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงสามมาพบกับพวกเราต่อฟังอาจารย์ศิรวิทย์ในทัศนะของอาจารย์ศิรวิทย์ในรายการใช้หนี้กรรมเจริญพร
กราบเคารพครูบาอาจารย์และก็เจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนขณะนี้ท่านกำลังรับชม รายการ ใช้หนี้กรรม เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเป็นปกติ ก็วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอ อาตมาภาพพระครูวินัยธรศิริวิทย์ปุญญสิริโก รักษาการเจ้าวาดวัดวังจันน้อย ตำบลถลุงเหล็กอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี วันนี้ก็ได้รับหน้าที่มาพูดถึงเรื่องกรรม ในช่วงกลางซึ่งจะมาพูดเรื่องของกรณีศึกษาเรื่องของการ <coughs> กฎพระกฎแห่งกรรมหรือว่าการใช้หนี้กรรมที่เกิดขึ้นจากการ ไปปาณาติบาต วันนี้อยากจะ จะจะเล่าให้ฟังว่ามีกรณีหนึ่งคือมีอยู่ครอบครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีอาชีพทำลูกชิ้นขาย คือฆ่าฆ่างัว ฆ่างัวแล้วก็ทำลูกชิ้นขาย มีอยู่มีมีอยู่มีมาอยู่วันหนึ่ง แต่ขณะนั้นคือครอบครัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นพี่ผู้สามีผู้ชายแล้วก็ภรรยาแล้วก็มีน้องเมีย น้องเมีย ปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งเขาได้ไปซื้อเขาได้ไปซื้อ งัวมาตัวหนึ่งตัวเบ้อเริ่มเลยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากแล้วก็ ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าฆ่าเจ้าตัวนี้ก่อน คือเขาก็สั่งเขาก็สั่งน้องเมียเขานะว่าฆ่าตัวนี้ก่อน ปรากฏว่าพอฆ่าออกมาปั๊บเนี่ยเขาคิดว่า งัวที่เขาซื้อมาเนี่ยมันใหญ่คิดว่าเขาได้กำไรแน่ๆเขาคิดว่าเขาได้กำไรแน่ๆพอฆ่ามาปั๊บปรากฏว่ามีลูกงัวตกลงมา ลูกงัวตกลงมา พอลูกงัวตกลงมาเขาก็ จากที่เขานั่งกินเหล้าอยู่เขาก็เลยลุกขึ้นมาเขาโมโหมาก เขาก็เลย ลากลูกงัวตัวเนี้ย มาสับ ขาหน้า สองสองขาสี่ขาเลยนะ แล้วก็ แทงเข้าไปในลูกตา แล้วก็เลยสบถออกมาคือกล่าวคำหยาบออกมาว่า ว่าไอ้งัวตัวนี้เนี่ย คิดว่าอ้วนจะได้กำไรที่แท้จริงเป็นเป็นงัว งัวแม่ลูกอ่อน ก็โมโหมากก็แทงเอาเอาเหล็กแหลมแทงไปในตา แล้วก็ตัดขาหน้าทั้งงัวก็ร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดมาก น้องเมียก็ เห็นแล้วสะสะเอียนก็กลัวแต่ด้วยความที่ พี่เขยสั่งทำ พอมามีอยู่วันหนึ่ง แต่วันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นวันพระด้วยมั้ง ไอ้เจ้าพี่เขยคนนี้เนี่ย มันก็นั่งบดเนื้ออยู่บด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 ไปเรื่อยเลยบดไปเรื่อยๆปรากฏไม่รู้ว่าน้ำที่พื้นเนี่ยน้ำมันแห้งๆอะนะทางแรกพื้นแห้งๆปรากฏว่าแป๊บนึงนั่นน่ะน้ำไม่รู้มันมาจากไหนก็ไม่รู้ แกก็กิแกก็เมาเหล้าอ่ะแกก็บดไปเรื่อยๆสูบบุหรี่ไปเรื่อยสูบบุหรี่ไปเรื่อย ไปบดไปบดไปบดไปไม่รู้อีท่าไหน แกลื่นลงไปอ่ะ มือแกก็เข้าไปในในเครื่องอ่ะนะ แล้วแกก็ไม่รู้แกงงงๆ แกก็มอง เฮ้ยแกก็เรียกน้องเมียแกมาเอ้ยทำไม แขนเรามันมีแต่เอ็นนะ <laughs> แขนเรามีแต่เอ็นนะนะเอออย่างนี้ ปรากฏว่า น้องเมียก็งงงงภาพ ก็เลยเห็นภาพซ้อนไปซ้อนมาระหว่างตอนที่แกสับขาหน้าของงัวลูกงัว นั่นแหละปรากฏว่าพูดง่ายๆก็คือว่ากรรมมันวิบากบีบให้แกถูกเครื่องหีบ บดนะบดเนื้อหนีบมือเข้าไปทั้งมือเลยนะ ต้องตัดทั้งทั้งข้อเหมือนตัดเนื้อลูกงัวเลยเหมือนกันเลย ผ่านไปหลายเดือน แทนที่แกจะสำนึกนะแกก็ยังไม่สำนึกอีกแกยังไม่สำนึก ปรากฏว่าแกก็แกก็ยังทำอาชีพนี้แหละแกก็ทำไปเรื่อยๆแกก็ แกก็สับไปสับไปสับ แล้วแกก็ ฝนน่ะ เขาเรียกว่ารับรับมีด ไม่รู้อีท่าไหนก็ไม่รู้นะอยู่ๆแกทิ่มเข้าไปในตาเองปุ๊บ ทิ่มมาแบบนี้เลยนะ ไอ้น้องเมียก็เห็นภาพยืนมองอยู่นะอ้าว พี่เขยแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะ แล้วน้องเมียคนนี้แกก็มองเห็นภาพภาพที่ พี่เขยดูเองเอามีดแทงตาลูกงัว ภาพซ้อนไปซ้อนมาอย่างเงี้ยเป็นเป็นนิมิตให้เห็นนะ นี่แหละคือเรื่องของ กฎแห่งกรรมที่ อาตมาเอามาเล่าให้ฟังว่า ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใน ประเทศใดก็ตาม ครอบครัวใดก็ตามความเชื่อใดก็ตามศาสนาใดก็ตาม หรือจะพูดได้ชัดก็คือไม่ว่าอยู่ในฐานะหรือวรรณะใดก็ตามทุกคนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ไม่มีใครรอดพ้นหรอกครับ ที่เอาเนี่ยมาเล่าก็เพื่อเห็นว่า ทำดีย่อมได้ดีทำไม่ดีย่อมได้ไม่ดีแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนพวกเราว่า ขอให้พวกเราคิดดีพูดดีทำดีและตอนนี้คำถามคือว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วจะทำอย่างไร ในอดีตที่ผ่านมาชีวิตคนเราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆ ผิดบ้างถูกบ้างดีบ้างเลวบ้าง หยาบบ้างประณีตบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ด้วยความอวิชชาเราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เราก็ดำเนินการด้วยความประมาทดำเนินชีวิตด้วยความประมาทประมาทก็ไม่รู้ไง แล้วทีนี้จะทำไงวิธีการแก้กรรมในทางพุทธศาสนาถามว่ามีไหมมี เขาว่ามีเนี่ยไม่ใช่หมายถึงไปแก้เชือกหรือแก้ปมไม่ใช่ การแก้กรรมในทางพุทธศาสนาคือการสร้างบุญความดีใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเนืองๆทำยังไงให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา การให้การให้ทานจะทำให้พวกเรามีลาภ เป็นการกำจัด ความตระหนี่ออกจากใจ จะทำให้เรามีโภคทรัพย์สมบัติ ส่วนการรักษาศีลจะทำให้เราร่างกายเข้มแข็งอายุขัยยืนยาวไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ส่วนการทำสมาธิภาวนาก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีสติอยู่กับตัว มีปัญญามากไม่หลงไม่ลืมเรียกว่าไม่ทำกาละก่อนตายคือไม่หลง ไม่หลงก่อนตายนะ เพราะฉะนั้นเองหนทางมีอยู่ มรรคาวิธีมีอยู่ พระพุทธองค์ท่านได้ทรงบอกทางพวกเราแล้วอยู่ที่ศรัทธาสาธุชน จะประพฤติตามหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ศรัทธาสาธุชน การใช้หนี้กรรมด้วยธรรมะก็เป็นดังนี้ ขอย้ำทวนอีกครั้งคือทานศีลและภาวนา ไม่ต้องไปนอนในโรง ไม่ต้องไปจุดธูปบูชาต้นไม้ต่างๆไม่ต้องไป ขอขมาลาโคตรจอมปลวกภูเขาก้อนหินที่ไหนกันไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ ที่นั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุดของมนุษย์ ที่นั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุดของเทวดาและพรหมทั้งหลาย สิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งยิ่งไปกว่าพระรัตนตรัยไม่มี มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นสรณะอันสูงสุดดังนั้นพุทธบริษัททั้งสี่ ที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ก็ขอยึดหลักขององค์พระศาสดา ยึดหลัก บุญกิริยาวัตถุสามคือ ทานศีลภาวนา ดังนั้นชีวิตของญาติโยมทั้งหลายก็จะพบแต่ความสุขความเจริญ วันนี้อาตมาภาพพระครูวินัยทรศิลวิปุญญศิริโกรักษาการเจ้าอาวาส วัดบางจันน้อย ก็ คง ให้ธรรมะแบบนี้คร่าวๆไว้ก่อน ก็ในโอกาสต่อไปก็จะนำเรื่องราวของ เรื่องราวของใครเรื่องราวของการระลึกชาติ เรื่องราวของ การ ใช้หนี้กรรมในแบบต่างๆมีมีหลายกรณีมากในการในในสังสารวัฏและก็ไม่ใช่แต่ชาวพุทธนะชาวไทยที่เป็นชาวพุทธไม่ใช่ ชาวต่างชาติเขาก็เริ่มเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด นะเริ่มเชื่อเรื่องว่าชีวิตหลังความตายมีจริง และนี่ก็เพิ่งผ่านวันวันคริสต์มาสมาไม่นาน นะวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันที่ทางคริสตศาสนาเขาเชื่อว่าเป็นวันวันเกิดของพระเยซูวันวันประสูติของพระเยซู แต่จริงๆแล้ว ตัวพระเยซูเนี่ยกับ ตัวพระเยซูหรือว่าผู้มาสืบทอดคำสอนของศาสนาคริสต์เนี่ย เขามีต้นกำเนิดเดียวกันกับพวกศาสนามุสลิมเขามีต้นกำเนิดเดียวกันเพียงแต่ว่าเขามีพิธีที่แตกต่างกันต่อมาจึงเกิดความเป็นความแตกต่างแต่ของเรานี่ ศาสนาพุทธจัดเป็นศาสนาแห่งปัญญา จัดเป็นศาสนาแห่งสันติสุข ไม่ใช่เทวนิยมศาสนา คำว่าเทวนิยมศาสนาหมายความว่าอย่างไรญาติโยม หมายความว่าที่ยึดถือบุคคล ยึดถือเทพเจ้าว่าเป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้ดลบันดาลไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่คำสอนในขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำสอน ที่ไม่บวกด้วยปัญญาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นเรื่อง กฎแห่งกรรมกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา และกฎพระไตรลักษณ์ มีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่และมีดับไป ทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนี่เป็นหลัก พระองค์สอนเรื่องเนี่ยเรื่องกรรมแล้วก็ทำอย่างไรให้หลุดพ้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ถือเป็น องค์ความรู้ ที่อยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เพียงพอแก่การที่จะทำให้มวลสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในภพทั้งสาม หลุดพ้นหมดกิเลส ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก หมดอาสวกิเลส เป็นพระอรหันต์ เข้าไปสู่พระนิพพาน หมดทุกข์หมดโศกและถึงที่สุดแห่งทุกข์ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็คือ ไม่ต้องมาเวียนว่ายแล้วจบ ดังนั้นเอง ศรัทธาสาธุชนที่ได้เกิดมาขึ้นมาใน บวรพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาลาภมาก ถ้าไม่ได้มาเกิดในประเทศไทย หรือไม่ได้มาเกิดในช่วงเวลาที่มีพระศาสนาอยู่ ก็จะไม่ได้รับความสอนอย่างนี้ ก็จะไม่รู้หลักกฎแห่งกรรม โอ้โห ก็จะไม่ได้รู้หลักกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้น การที่พวกเราได้มายินได้มาฟังได้มาดู ข้อประพฤติปฏิบัติของภิกษุซึ่งทำตาม พุทธบัญญัติและ พุทธานุญาต ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ที่พระองค์ทรงวางหลักไว้ในอนาปาติโมกข์ก็คือ โอวาทปาติโมกข์และก็ ปาติโมกข์ศีลสังวรสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ให้แก่พระภิกษุในธรรมวินัยของพระองค์นั้น เป็นความงดงาม เป็นอริยวินัยที่งดงาม ให้สงฆ์ได้เดินตามรอยเพราะพระองค์สอนที่พระองค์จะทรงปรินิพพานพระองค์ได้ทรง ตรัสไปว่า ธรรม และวินัย ที่ตถาคต ได้บัญญัติ ไว้ ได้กล่าวไว้ จะเป็นศาสดาของเธอในการที่ตถาคตได้ ล่วงลับปรินิพพานไปแล้ว นั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ จงยังความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อม เพื่อพวกเธอเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวพวกเธอเอง นี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นปัจฉิมโอวาทที่ทรงคุณค่ามากที่สุด มากที่สุด ชาวต่างชาติ ชาวพุทธ หรือชาวที่คนที่มีบุญพอได้ยินได้ฟังก็ต้องตระหนักรู้ ตื่นรู้ แล้วก็สำนึกรู้ แล้วก็น้อมมาประพฤติปฏิบัติ เป็นโอวาทที่มีคนทรงคุณค่ามากเพราะเป็นโอวาทที่ไม่ได้หวังลาภสักการะใดๆทั้งสิ้น เป็นคำสอนที่โปรดเวไนยสัตว์ วันนี้ก็คิดว่า คงจะสมควรแก่เวลา อาตมาภาพพระครูวินัยธรก็ ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันว่า กฎแห่งกรรมใช้ทุกวันนะ ใช้ทุกครอบครัว ใช้ทุกคำสอนใช้กับคนทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ท่านจะ เชื่อตอนเป็น หรือจะไปเห็นเอาเองตอนตาย ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ท่าน แล้วแต่บุญของท่านแล้วแต่ปัญญาบารมีของท่าน ท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรให้กับท่านสาธุชนทุกท่าน ที่ได้รับชมรายการ ใช้หนี้กรรมในวันนี้ ขอเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาว ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมะขององค์พระศาสดา และเมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิปฏิบัติธรรมขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ วันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าขอเจริญพร
เอาละท่านผู้ชมนั่นคือ ทัศนะของท่านอาจารย์ศิรวิทย์ปุญญศรีโกในรายการใช้หนี้กรรมพวกเราทั้งสองรูปก็ยังอยู่กับ ท่านผู้ชมในรายการนี้ เป็นนั้นว่า รายการจะมาพบกับท่านผู้ชมนั้นก็คือวันอาทิตย์วันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา พอสมควรนะนะส่วนใหญ่พอจบรายการแล้วก็เคารพธงชาติ แต่ถ้าเผื่อว่า ออกรายการอื่นๆด้วยก็ตามที่เวลาที่ออกนี่แหละ ทีนี้ในในในช่วงรายการ ที่เราพูดคุยกันก็คือเรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตนเด็กรุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ถ้าเผื่อพ่อแม่ไม่ไม่ไม่กวดขันบางครั้งบางคราวก็ เด็กมันทำจนเคยตัวนะอาจารย์
ครับ
เพราะนั้นพ่อแม่นี่สำคัญเหมือนกันนะว่าลูกอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ทำอย่างไรลูกไหว้ไหว้พระไหว้ครูไหว้แม่ไหว้พ่อไหว้ศพทำยังไงอะไรงี้ก็ก็ต้องรู้จักนะ
คือ
ประเพณีไทยเนี่ยต้องต้องจำ
มันสะท้อนสะท้อนเด็กเนี่ยเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าพ่อแม่
มันสะท้อน พ่อแม่คือใคร
พ่อแม่พูดยังไงลูกจะพูดตามกิริยามารยาทยังไงก็
อืม
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอย่างนั้น
อืม
เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะนั้นมันสื่อให้เห็น
ลูกมะพร้าวมันก็หล่นอยู่ตรง
ครับ
ไม่เกินร้อยเมตรนะนะ
ผมเคยไปสอนเด็กถ้าเด็กพูดไม่เพราะแสดงว่าที่บ้านเขาพูดไม่เพราะ เด็กก็เรียนแบบเอาอย่างถ้าบ้านไหนเด็กมารยาทดีพูดจาอ่อนหวานขานเพราะเนี่ยแสดงว่าที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
พูดดี
เขาพูดดี
ครับมันสะท้อนนะครับทำให้เห็น
อ๋อมันสะท้อนจากจากเด็กนี่เอง
ครับผม
พูดห้วนห้วนห้าวห้าวไม่เคารพผู้ใหญ่ก็บ่งบอกถึงแม่พ่อเขาเลย
ครับพ่อแม่เขาอาจจะพูดอย่างนั้นแหละเขาก็เอาตาม
อ๋อเผลอๆที่บ้านเขาเป็นอย่างนั้น
ครับผม
พูดกระโชกโคกฮากบางที่เป็นทางบ้านผมไปเจอเหมือนกัน
เป็นอย่างนั้น
ผมนี่เดินทางบ่อยมาเจอหลายต่อหลายเรื่องอาจารย์
ครับ
มีบ้านบ้านหนึ่งอ่ะอยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ
อืม
แถวบ้านผมนี่แหละ
เป็นยังไง
คือผมไปเนี่ยเขาคุยพี่น้องเขามีแต่ตะคอกใส่กันนะ
อืม
ก็โชคโคกฮากนะอาจารย์
พูดเหมือนกับ
พูดดังอ่ะ
ครับผม
ไม่มีคำเพราะเพราะลากเสียงยาวๆไม่มีลูก เอาของมาให้แม่หน่อยอะไรเงี้ยนะมันไม่มี
อืม มันน่าเดินไปเอาให้อย่างเงี้ยนะ
เออมีแต่ มีแต่แบบตะคอกอ่ะ
อืม
เช่นว่าสมัยตอนผมเป็นเด็กๆอาตมาเป็นเด็กๆท่านผู้ชม คือพ่อแม่มาจากนาเนาะมาจากจากที่นา
ครับ
ก็น้ำไม่มีในในโอ่ง
อืม
ที่จะล้างเท้าบางทีก็น้ำดื่ม
ครับ สมัยก่อนมันไม่มีก๊อกต้องไปหาบมา
ว่าไม่มีก๊อกมันไม่มีน้ำประปาอย่างนี้หรอกสมัยก่อนนะเลิกเรียนมาเด็กๆทั้งหลายนี่ปปสามปสี่ต้องไปหาบน้ำในบ่อนู่นเอามา
ครับผม ใส่โอ่งใส่อ่างไว้
พ่อแม่มาก็เหนื่อยนะ สมัยก่อนนะถ้าเด็กปสามปสี่ปห้าเนี่ยถือว่าหาบน้ำเป็นแล้วช่วยงานพ่อแม่เป็นแล้ว
ช่วยงานแล้ว ครับผม
เผอิญพ่อแม่มาแล้วมันหาน้ำดื่มไม่ได้
อืม
ตะคอกลูกเลย ตะคอกลูก ทำไมไม่รู้จักไปหาบน้ำทำไมไม่ไม่เอาน้ำมาตักเนี่ยมันไม่มีน้ำเลย ทีนี้เด็กอ้าปากไม่ได้ครับแม่ฟัดก่อนเลยยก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 ไป
ครับ
วันนั้นเนี่ยเผอิญครูให้ช่วยงานเด็กมันมาช้า
อ๋อ ไม่ได้ถามว่าทำไมมัน
ไม่ได้ถามเลยพอโตไปเด็กก็ก็พูดสอนลูกเขาก็แบบแม่เขาเลยนะ
ครับผม
แล้วในบ้านในในบ้านนี้ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านพูดสำเนียงก็โชคโคข้างเหมือนกันเลยผมว่าเอ๊ะนึกว่าเป็นเฉพาะบ้านนี้
มันก็เป็นต่อเนื่องกัน
มันเป็นกันหมดเลยอ่ะ แต่พักหลังมาอาจจะมี ไฟแสงสีเสียงน้ำเปิดไฟน้ำไหลไฟสว่างอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนก็ได้เพราะมันไม่หาบน้ำแล้ว
ครับผม
แต่ผมก็ว่ามันก็มีส่วนนะนะ
คือมันต่อเนื่องสืบเนื่องกันเพราะนั้นอยากให้ลูกดีหลานดีพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม อืม อืม
เราอยากให้ลูกกตัญญูกตเวทีแต่ตัวพ่อแม่ก็ไม่เคยพาไปหาปู่หาย่าไม่เคยกตัญญูกตเวที
อ๋อ
แล้วลูกจะไปกตัญญูเอาตรงไหนมา
นั่น
นั่นแหละนี่เพราะว่าเราก็ไม่ทำให้ดูไม่อยู่ให้เห็นไม่เย็นได้สัมผัสไม่ปฏิบัติเป็นตัวอย่าง
อืม
เช้ามามาก็เมาทะเลาะแต่กันแล้วจะเอาลูกดีมาจากไหน
อ้าว อ๋อมันเลยหาโอกาสจังหวะที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นตัวอย่างไม่ได้นะ
ครับ ครับผมนอกจากลูก
พ่อแม่ก็ใจร้อนนะ
นอกจากลูกรักดีจริงๆอะนะแต่มันก็หาได้ยากเพราะว่ามันอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ดี
โอ้ อืม
ลูกโจรจะเป็นนายกมันหาได้ไหมมันยากนะ
เออยากยากยากเพราะว่าเล่นให้ให้ให้อ่ามอนซ่อนผ้าแต่น้อยๆ <laughs> ให้ลักเล็กขโมยน้อยแต่น้อยๆเมื่อวันก่อน
ครับผม <laughs> คือ คือนอกจากที่มีบุญดีจริงๆนะอันนั้นถึงจะเออบุญเก่าเขาส่งมาดีอันนี้อาจจะมาอาศัยพ่อแม่ที่ไม่ดีแต่ว่าเขาก็ถีบตัว
อืม เอออันนี้ ที่แค่เกิดเออที่เกิด
ถีบตัวดีได้เอออันนี้แต่ก็หาได้ยาก
เหมือนเหมือน เหมือนหมอชีวกโกมารภัจใช่ไหมอาจารย์
ครับนั้นลูกโสเภณี
เออลูกโสเภณีเออมาทิ้งเลย
ถูกมาทิ้ง แต่ว่าเขาเขาก็ได้มาอยู่ที่ดีก็คือได้ พ่อเลี้ยงดี
อืม
พระเจ้าไพราชกุมารนี้เป็นเป็นเป็นโอรสที่ดีของพระเจ้าชาติศัตรู
อืม อืมอืมอืม
นะก็แล้วแกก็รักดีก็ไปเรียนหมอ
อ๋อไปเรียนหมอ
แล้วก็มารักษาผู้คนนะนะ คือพ่อแกให้คติบอกว่าแกน้อยใจเพราะคนอินเดียถือว่า
อืม
พวกที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ยเอาเป็นจันทานไม่จัดในวรรณะเลยไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
อืม อืม
แต่พ่อบอกว่าลูกเอ้ยถ้าลูกเป็นคนดีมีประโยชน์แก่ผู้คนมากๆเนี่ยเขาจะไม่ถามหาตระกูลเขาจะเรียกหาเฉพาะเธอเหมือนเทวดา
อ๋อ
แกคิดตรงนี้ได้แกรักดีไงแกเลยไปเรียนหมอ
ก็เลยก็เลยสู้อ๋อสู้อืม
ครับผม นี่คือคนรักดี บางคนประชดชีวิตนะเสียเลยนะอย่างนี้ก็มีเยอะแยะไป
อืม อืม แม่ท่านผู้ชมอาตมาเมื่อวันก่อนอาตมาก็ไม่นึกนะ ไม่มีใครถามว่าอาจารย์ชำนาญมาจากไหนมานั่งแจกข้าวสารที่ ที่วปช
ครับผม
เออไม่ถามเลยว่าพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรพวกเราตั้งใจ ทำดีอะนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ก็ทำดีทำไปเถอะนะใครไม่รู้ก็ใจเรารู้
เป็นสุขแล้ว
พุทธน้ำหมื่นอยู่ที่ใจนี่พุทธน้ำหมื่นอยู่ที่ใจนะอาจารย์
ครับผม
ใจดีคือใจพระพุทธเรากราบไหว้พระพุทธ ใจบริสุทธิ์ใจพระธรรมใจพระธรรมพระธรรมเนี่ยถึงไม่มีใจนะอาจารย์เป็นนามธรรม
ครับ
แต่เกิดมาตายทุกคนเออพระธรรมเนี่ยยุติธรรมเต็มร้อยอะ
อืม
ใจบริสุทธิ์คือใจพระธรรม ใจงามคือใจพระสงฆ์ส่วนพระสงฆ์เป็นอริยสงฆ์จริงๆจะงามนะอาจารย์
ครับผม
ใจมั่นคงคือใจเราเองเรารู้ว่าเราทำดีทำชั่วยังไงปฏิบัติไปเถอะแล้วเราจะพบความดีของเราเองแม้วันนี้เสียดายหมดเวลานะอาจารย์
ครับผม
พบกับกับรายการ ใช้หนี้กรรมและรายการธรรมะแบบนี้สไตล์ หลวงตาร่วมกับอาจารย์ชำนาญโสภโณนะรายการนี้ ก็ขอบคุณญาติโยมที่ สนับสนุนทั้งการชมทั้งการที่ร่วมอุปถัมภ์ถ้าใครจะคิดจะร่วมอุปถัมภ์อาตมาบันก่อนนี่ฝากเข้ากองทุนแล้ว <laughs> ไม่มีเงินเยอะหรอกโยมเข้าห้าร้อย
ครับ
<laughs> ทีละห้าร้อยห้าร้อยไปเผื่อว่าเราจะได้มีการเผยแผ่ร่วมกันเพราะนั้นท่านใดที่ ดูรายการอยากจะอุปถัมภ์อุปถัมภ์ ในรูปแบบรายการแบบนี้ก็ขอเจริญพรตามเลขที่บัญชีที่โยมเห็นอยู่ในขณะนี้เผื่อจะได้พัฒนาต่อไปอาตมาก็ ค่าสัญญาณผ่านดาวเทียมนี่ก็เยอะนะโยมต้องช่วยทางวัดยานนาวาแล้วก็รายการอื่นๆด้วยอะไรด้วยก็วันนี้ขอลาไปก่อนอาจารย์ครับพวกเราขอลา ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็ขอเจริญพรลาญาติโยมแต่เพียงเท่านี้ดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรมสูงต่ำอยู่ที่ธรรมตัวจะดีจะชั่วอยู่ที่พวกเราทั้งสิ้นเลยขอเจริญพร
ก็เจริญพร